One News ตรงไปตรงมา
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน
ใต้ถุนบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ของสนามอัมพันธ์อายุ ห้าสิบ ปี ถูกใช้เป็นร้านจำหน่ายรถไถนาเดินตามมือสอง ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ในราคาย่อมเยา รถไถนาเดินตามเหล่านี้มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายแรงม้า ให้เกษตรกรได้เลือกสรร ทั้งหมดเป็นของมือสองที่ผ่านการซ่อมแซม จนสามารถใช้งานได้ดี อะไหล่บางชิ้นเป็นของใหม่สนนราคาคันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท ในขณะที่ราคารถไถนาเดินตามใหม่ ถอดด้ามราคาสูง เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท สนามเป็นทั้งช่างยนต์และชาวนา เขาเฝ้ามองวิถีชาวนาบ้านกลาง ตำบลนาแก้วมาหลายสิบปี พบว่าเมื่อถึงฤดูทำนา ชาวนาคนไหนไม่มีรถไถนาเดินตาม ก็จะไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อรถคันใหม่ เมื่อถึงเวลาขายข้าว ราคาข้าวตกต่ำ หากต้นทุนค่าปุ๋ย ค่ายาค่าแมลงค่าแรงงานก็เหลือใช้ไม่กี่บาท หลายคนไม่มีเงินไปผ่อนชำระค่ารถไถ ปล่อยให้ถูกยึด บางคนพอรถไถนาชำรุดก็ปล่อยทิ้ง เมื่อถึงฤดูทำนาใหม่ ก็ไปหาซื้อรถไถคันใหม่ ตกอยู่ในวงจรเดิมๆ สนามจึงตระเวนกว้านซื้อรถไถนามือสองของเกษตรกรที่ชำรุด หรือเกษตรกรที่หันไปประกอบอาชีพอื่น นำมาซ่อมแซมให้พอใช้ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนำมาขายเป็นรถไถนามือสองราคาถูกช่วยแบ่งเบาภาระเกษตรกร ลดต้นทุนการทำนา เพิ่มกำไรให้กับผลผลิต ที่สำคัญสนามยังเป็นทั้งผู้จำหน่ายและช่าง หากรถไถนาคันไหนเสียหาย ชาวนาก็สามารถนำกลับมาซ่อมได้ ตอนนี้สนามเลยกลายเป็นยาใจคนจนของคนพลนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ไม่ต่างอะไรกับไม้พิลมพร ที่เป็นยาใจคนจนของคนใช้แรงงานทั่วประเทศ
เป็นยาชุบใจคนจน
One News ตรงไปตรงมา